เดินทางกันต่อเลยดีกว่าค่ะพี่หนุ่ม
น้องอิสลานะฮะในเส้นทางสายนี้อย่างที่บอกจากอำเภอพานมาก็จะมาเชื่อมอำเภอแม่สวยเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อำเภอแม่สวยเนี่ยหลายท่านเราเคยพูดไปแล้วล่ะว่าเส้นทางสายนี้คุณก็อาจจะแวะได้2ที่
อือฮึ
นั่นคือ ดอยวาวี
ค่ะ
ดอยวาวีนี่คุณก็ชิมชาก่อนชาอูหลง่เขาก็ดีหรือคุณจะไปรับประทานอาหารในช่วงเที่ยงก็ได้
ใช อา
ขาหมูมันโถอะไรพวกนี้นะครับ
หรือไม่ก็ยำปลากระป๋องใบชาเฮ้ย
หรือ ทำไมรู้อ่ะทำไมรู้อ่ะ
ก็ไปกับคุณแหละ
<laughs> นึกว่าจำไม่ได้แต่มันจะฝาดๆนิดๆนะ
เออ แต่อร่อยนะ
แต่มันอร่อยอะที
ใช่
มันแปลกอะมิสลา
ใช่ๆ
ใบชานี่นอกจากที่เขาจะมา ตากแห้ง
ใช่
แล้วก็มาทำเป็นน้ำชา
เขาบอกว่ายิ่งอยู่ยิ่งนานยิ่งแพงอะ
อ๋อเหรอ
อาจำได้เปล่าที่ก้อนที่เขาทำเป็นเหมือนเก็บฟางเหมือนที่เวลาอย่างเงี้ยเนี่ยเขามาใส่ๆกันโอ้โฮบอกนานนะ
ได้ ใช่ใช่ ใช่ วันนั้นเนี่ยเราไปเจอเจ้าของกันเลยนะเป็นเจ้าของรีสอร์ทแล้วก็ในส่วนหนึ่งด้านล่างเป็นที่เป็นหุบเขาลงไป
ใช่ อือฮึ
อันนั้นเขาจะปลูกส้มเขียวหวาน
ใช่
อันนี้รสชาติ ก็ถือว่าหวานนะ
อาๆ
ใช้ได้อันนี้ส่วนหนึ่งของดอยวาวีเสร็จแล้วเนี่ยถ้าคุณคิดว่าคุณมีเวลาพอจากวาวีปุ๊บคุณขึ้นไปดอยช้างแต่ดอยช้างต้องบอกก่อนนะครับว่าจะไม่เหมือนดอยวาวีเนื่องจากว่าบนดอยช้างเนี่ยถ้าคุณขึ้นไปก็จะไปสัมผัสในเรื่องของชุมชนซึ่งเป็นชาวเขา
ค่ะ ค่ะ อืม
กับกาแฟซึ่งสุดยอดของไทยเรานั่นคือบนดอยช้าง
ค่ะ ดอยช้าง
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นสำนักสงฆ์
อ๋อ
ที่มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเขาถือว่าน้ำที่ผุดขึ้นมาจากใต้บาดาลนั้นเป็นน้ำบริสุทธิ์ก็จะนำไปถือน้ำพิพัฒน์สัตยาหรือนำไปสรงน้ำพระบรมสารีริกธาตุ
อ๋อ
อันนี้ส่วนหนึ่งที่นั่นเขาจะทำไว้อย่างดีเลยนะเขาห้ามมากเลยเพราะว่าเนื่องจากว่าเขาถือว่าน้ำที่ออกมาจากรากไม้เนี่ยถือว่าเป็นน้ำบริสุทธิ์จริงๆนะครับ
ค่ะ อืม
ในส่วนหนึ่งเมื่อคุณเดินทางกลับมาปุ๊บเนี่ยนุสลาฮะ
ทำไมคะ
ก็จะมาเส้นทางสายเดิม ในเส้นทางสายนี้นุสลาเชื่อไหมว่า มันจะเป็นเหมือนลักษณะลำธาร
ค่ะ
แล้วจะมีรีสอร์ทที่พักแล้วจะมีร้านกาแฟ
อือฮึ ค่ะ
ร้านกาแฟที่คุณสามารถจะไปนั่งดื่มกาแฟที่เป็นลำธารของน้ำ
อ๋อ
แล้วก็นอกจากนี้นะครับมีกาแฟแล้วจะมีบรรดาเค้กที่
ค่ะ
รีสอร์ทหรือว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขาจะผลิตขึ้นมา
อ๋อเค้กอืม
แม่นุสลาพี่หนุ่มเคยไปนั่งในช่วงปลายฝนต้นหนาวเนี่ย
ทำไมอะ อร่อยอะสิ
ดื่มกาแฟไป
อา
อากาศมันเย็น
จริงๆแล้วเค้กเนี่ยสามารถอยู่ได้ประมาณสักวันสองวันถ้าเกิดเก็บในตู้เย็นได้ก็อยู่ได้หลายวันนิดหนึ่ง
เหรอ ครับ
ถ้าเกิดหอบกลับมามันก็ยังทันนะคุณสุทน
อะ
เออๆนะอันนี้ฝากบอกเฉยๆเออ
ได้ คือ คือที่บอกเอาไว้เนี่ยเพราะว่าเส้นทางอย่างนี้เนี่ยไม่ค่อยมีใครพูดถึง
อาค่ะ
ก็อยากจะให้ท่านที่เป็นนักเดินทางคือต้องบอกก่อนนะครับว่าการเดินทางเนี่ยมันจะแตกต่างกันไปหมายถึงว่าถ้าคุณขับรถไปเป็นครอบครัว
อือฮึ
หรือจะไปเป็นเพื่อนฝูงที่เช่ารถตู้ไป
ค่ะ
อย่างนี้คุณแวะตามโปรแกรมนี้ได้เลยอย่างที่บอก
ใช่
แต่ถ้าพวกคุณไปรถทัวร์ใหญ่ๆเนี่ยก็จะไปโปรแกรมใหญ่ๆ
อืมๆ
อันนี้จะไม่เหมือนกันบอกเลยนะครับว่าถ้าเดินทางแบบนี้อาจจะได้อรรถรสอีกแบบหนึ่งใช่ไหมครับเสร็จแล้วนิสลาจากเส้นทางสายนี้ก็จะมาเชื่อมเส้นทางสายพะเยาเข้าไปตัวเมืองเชียงราย
ค่ะ อือฮึ
แน่นอนว่าคุณต้องผ่านวัดร่องขุ่น
อาใช่
ใช่ไหมครับ วัดนี้น้องนิสลาฮะ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้หลายท่านรู้จักเพราะว่าอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยที่ท่านบูรณะวัดนี้ขึ้นมาเนี่ยน้องนิสลา
ค่ะ
ต้องการให้เป็นแดนสวรรค์
อาใช่
เมื่อผู้คนเข้ามาสัมผัสที่นี่ทุกอย่างเนี่ยเหมือนอยู่ในแดนสวรรค์
ค่ะ
แต่ที่จริงวัดนี้น้องนิสลาฮะความเป็นมาของวัดนี้เป็นวัดประจำบ้านห้องนะคำว่าห้องขุ่น
อืม
คือน้ำที่ไหลมาที่เขาเรียกว่าแม่น้ำลาวเนี่ยน้องนิสลาไหลผ่านหมู่บ้านนี้มาปุ๊บเนี่ยน้ำมันขุ่น
อืม
แต่ทีนี้ทางภาคเหนือเนี่ยรอเรือเนี่ยเขาไม่ค่อยออก
อืม
ก็เขาจะออกเป็นเสียงฮอนกฮูก
อืม
เป็นห้อง ขุ่น นะครับแต่ว่าคำนี้ดูแล้วมันเรียกยังไงก็ไม่ทราบก็เลยมาเปลี่ยนใหม่เป็นเรียกว่าร่องขุ่น
อืม
ก็คือร่องน้ำนั่นเอง
อืมค่ะ
นะครับงั้นคุณก็สามารถจะแวะได้ตรงนี้เห็นไหมครับเมื่อคุณแวะตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนุสลาครับ
ค่ะ
คุณก็เลยไปอีกนิดนึงเลย
ไปไหนอะ
เอ้า เราก็ คือเราก่อนจะเดินทางเข้าถึงเชียงรายปุ๊บเนี่ยนะเราก็ต้องมีสถานที่ที่ไปเลยนะครับ
อาๆ
เอ้าก็ไปอีกที่หนึ่งฮะ เขาเรียกว่าวัดพระเจ้าทองทิพย์
ค่ะ
เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่เหมือนกัน
อือฮึ
อันนี้ก็น่าไปนุสลาฮะ
ค่ะ
อีกที่หนึ่งที่เลยจากตรงนี้ไปนะครับเขาบอกว่าพระพุทธรูปองค์นี้นุสลาสมมุตินะ
อือฮึ
ว่าน้องนิสลาเนี่ยแต่งงานแล้ว
ค่ะ
แต่แม้ยังไม่มีบุตรเลยแต่งงานมาตั้งหลายปีแล้ว
อาๆ อาทำไม
อยากจะได้
อือฮึ
ก็ต้องไปที่วัดพระเจ้าทองทิพย์แห่งนี้ละ
ทำไมอะ
เขาบอกว่า พระพุทธรูปองค์นี้จะอยู่ทางด้านหลังของพระประธานในพระอุโบสถฮะ
อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่เลยชาวบ้านที่นี่ จะไปขอบุตรฮะ
อ๋อ
แสดงว่าท่านมีบุตรเยอะ
อาใช่
นะคืออย่างนี้นุสาพอเห็น พระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยครับ พระเจ้าทองทิพย์เนี่ย ที่ท่านประดิษฐานอยู่ทางด้านหลังพระประธานเหมือนอะไรทราบไหมนุสา
เหมือนอะไร
ที่วัดใหญ่สุวรรณราม
ทำไมอะ
พระพุทธรูป6 นิ้ว
อ๋อใช่ๆก็จะอยู่ที่หลังพระประธานอา
เห็นไหมครับ ถูกต้องฮะเป็นลักษณะคล้ายๆกัน
ใช
เห็นไหมค่รับว่าที่บางเรื่องบางครั้งเนี่ยเราก็คิดไม่ออกเอ๊ะทำไมอ่ะพระพุทธรูปที่คนไปสักการะบูชากันเยอะเนี่ยอยู่ด้านหลัง
ใช่
แต่ว่าด้านหน้าก็คือองค์พระประธาน
ค่ะ
อาจจะเป็นไม่ได้นิสลาคืออย่างนี้เขาบอกว่าคำว่าประธานนี่คือจะต้องใหญ่
อ๋อ
มีความหมายคือความยิ่งใหญ่ก็เลยอยู่หน้า
อา ค่ะ
แต่องค์ที่เล็กๆแต่อันนี้เป็นความเชื่อความศักดิ์สิทธิ์
อ๋อความเชื่ออา
ก็อยู่ด้านหลังซะหน่อยนึงแต่ก็ไม่เป็นไรเหมือนว่า
ค่ะ
เรานิมนต์พระมา9รูปอย่างนี้นะ
อาๆ
แล้วก็แน่นอนว่า รูปหนึ่งที่อยู่ หน้าองค์ที่หนึ่งก็คือต้องเป็นพระผู้หลักผู้ใหญ่
อาใช่
ก็อาจจะเป็นลักษณะคล้ายๆกัน
ค่ะ
ลองไปดูนะครับเสร็จแล้วเนี่ยอย่างที่บอกนิสลาฮะแน่นอนว่าคุณก็เข้าตัวเมืองเชียงรายก็แน่นอนว่าในตัวเมืองเชียงรายคุณสามารถที่จะเลือกไปเที่ยวได้หลายที่ด้วยกัน
อือฮึ ค่ะ
ของเชียงรายเสร็จแล้วเนี่ยนะครับน้องนิสลาจากนั้นเนี่ยคุณก็เดินทางไปถึงอำเภอแม่จัน
อะฮะ
อำเภอแม่จันไปทำไมครับ
ไปทำไมอะ
เอ้าไปขึ้นไปดอยตุงไง
อื
ไปดอยตุงเพราะว่าอำเภอแม่จันกับอำเภอดอยตุงเนี่ยอยู่ไม่ไกลกันมากนัก
ม ค่ะๆ
คุณก็ขึ้นไปดอยตุงเขาบอกว่าถ้าไปเชียงรายเนี่ยถ้าคุณไม่ไปดอยตุงเนี่ยเหมือนไปไม่ถึงเชียงราย
เหมือนไปไม่ถึงอา
เพราะเนื่องจากว่าอย่างที่บอกนิสลาฮะสมเด็จย่าของเราเนี่ยครับพระองค์ท่านเนี่ยทรงโปรดให้สร้าง บริเวณพระตำหนักดอยตุงขึ้นมาเนี่ยคือต้องการที่จะเป็นการเขาเรียกอะไรพัฒนาโครงการดอยตุงเนี่ยไปสู่ชาวเขา
อือฮึ
เพราะว่าเนื่องจากบริเวณเมื่อก่อนนี้น้องนิสลาฮะถ้าย้อนกลับไปในปี 2530 บริเวณนี้เช่นเดียวกันน้องนิสลา
ค่ะ
ก็จะมีในเรื่องของฝิ่นเหมือนกันแต่อาจจะปลูกไม่เยอะแต่เมื่อสมเด็จย่าพระองค์ท่านเนี่ยพอไปปลูกเป็นพระตำหนักปุ๊บเนี่ยก็แน่นอนว่ามีการพัฒนาขึ้นมาก็มีกาแฟมาปลูก
อ๋อใช่ ค่ะ อา
มีพืชเมืองหนาวมาปลูก
ค่ะ
ก็ทำให้ชาวเขาเริ่มมีรายได้
อืม
หลายท่านอย่างที่บอกนะครับน้องนิสลาปัจจุบันถ้าเผื่อคุณเดินทางไปเยี่ยมชมพระตำหนักบนดอยตุย <laughs> ขอบ
ดอยตุง
ดอยตุงที่ว่าเนี่ย
ค่ะ
เขาจะต้องมีถุงให้คุณใส่รองเท้า
อา
แล้วหิ้วไป
ใช่
สมัยก่อนเนี่ยพอหิ้วไปเนี่ยเขาจะมีคนบรรยาย
อืม
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องฮะน้องนิสลาเขาทันสมัยฮะ
ทำไมอะ
เขามีหูฟังให้คุณฮะ พอไปถึงตรงไหนปุ๊บเนี่ยฮะคุณกดปุ๊บเนี่ยเสียงบรรยายออกมา
อ๋อ
ไม่ต้องมารบกวนซึ่งกันและกัน
อ๋อ อ้อๆๆๆ
ถือว่าทันสมัยขึ้น
อาใช่ๆ
นะครับ และอีกส่วนหนึ่งคนก็ต้องไปถ่ายรูปพันไม้ต่างๆยิ่งในช่วงหน้าหนาวนะหมอกลงปุ๊บเนี่ยโอ้โหจะมีหมอกแล้วถ่ายภาพออกมา
อา จะสวยมาก
แต่น้องฉลาดเชื่อไหมว่า
ทำไมอะคะ
ทุกคนไปเนี่ยจะเห็นอนุสาวรีย์อยู่อนุสาวรีย์หนึ่ง
อาอนุสาวรีย์อะไร
เป็นลักษณะของเด็กต่อ สังเกตไหมฮะ
อาๆๆๆ
เห็นไหมที่ต่อขึ้นไป
อือฮึ
อันนี้มีความหมายนะ
เอาความหมายอะไร
ก็คือเราจะทำงานอะไรก็แล้วแต่นิสลา ต้องทำงานอย่างต่อเนื่องมิได้หยุดยั้ง
อื
งานนั้นจะประสบผลสำเร็จ
ม อ๋อ
เห็นไหม นี่คือเรื่องราวความเป็นมาของแต่ละที่ของอิสลา
อาใช่
ถ้าเผื่อเราไม่ทราบความหมายเราก็ไปเห็นอนุสาวรีย์นี่อะไรเนี่ย
แปลกดีเนาะอะไรอย่างเงี้ย
เด็กๆทำไมมาขี่คอ สูงกันไปก็เห็นแค่นั้น
ใช่
คือทุกอย่างมีความหมาย
อือฮึ
นะครับเมื่อพระองค์ท่านสร้างอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่คือเหมือนเป็นจิตวิญญาณให้บ่งบอกถึงความเป็นมาตรงนั้น
ค่ะ
ให้เราปฏิบัติตามอย่างนั้น
ค่ะ
นะครับ
นะคะ
อันนี้ส่วนหนึ่งครับ
อะ เดี๋ยวเราพักกันก่อนค่ะพี่หนุ่ม
ได้ค่ะ
พักกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราดูว่าเราจะอยู่ที่นี่กันต่อหรือเราจะเดินทางไปไหนกันต่อ
ครับ